สวัสดีครับ วันนี้กับผมนะครับ ตัวแทนจากร้าน Dreamin Shop นะครับ วันนี้ผมจะมาแจก Photoshop นะครับ 2019 นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ไว้สำหรับเปิดโมเดล 3D นะครับ ที่ใครหลายคนใช้แล้วมันเปิดไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้เวอร์ชันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะ ก็ วิธีแรกนะครับ ให้กดเข้ามาในลิงก์นะผมนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ มันจะมีช่องที่เขียนว่า Free All อยู่นะ ก็กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะ ให้กดโหลดนะครับ ก็กดโหลดไปเลยได้เลย ก็มันจะอยู่ที่ 1.6 จิกนะครับ ก็โหลดไปนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่โหลดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ถึงขั้นตอนที่2นะครับ หลังจากโหลดเสร็จใช่ไหม ให้คุณกดคลิกขวานะครับ แล้วกดแตกไฟล์นะครับ เป็นอันไหนก็ได้นะครับ กดออกมานะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ไฟล์นะครับ มันจะเป็น setup นะครับ ให้คุณกด 2 ทีนะครับ เปิดขึ้นมา ก็ตัวนี้นะครับ มันไม่มีไวรัสนะครับ ที่ผมแจกฟรีนะ ไม่มีไวรัส ไม่มีการฝังโทรจัน ไม่มีอะไรเลยครับ คือโหลดปุ๊บใช้เลยนะครับ แบบบริสุทธิ์นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ ใครที่อยากจะเก็บ ไอตัว Photoshop เนี่ยไว้ได้อื่นนะครับ ก็กดเลือกได้นะครับ ส่วนผมจะเอาไว้ได้ F รันตามที่มันบอกเลย ก็กดไป แล้วก็รอจนเต็มหลอดนะครับ ก็หลังจากนี้ผมขอฝากร้านหน่อยนะครับผม ก็ร้านผมนะครับ ใครที่สนใจนะครับทำสูทนะ ก็ แบบหน้านะครับผมก็มี <laughs> สูทนะครับ มีสูทให้เลือกนะครับ มีสูท แล้วก็มีพวกแบบมีฮูดนะครับ มีฮูดให้เลือกนะครับ ก็เยอะแยะครับผม แล้วก็โลโก้ก็มีนะครับ นี่นะครับผม โลโก้ก็ มีหลายอย่างครับผม ก็ลองเข้ามาเลือกดูได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ เป็นมิตรครับผม สามารถจับต้องถึงได้ครับผมแถมได้งานสวยด้วยครับ ก็ราคาก็ประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับ ก็เข้ามาเลือกดูได้นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในต่อครับ Photoshop ต่อเลย ก็ มันที่ขึ้นอย่างนี้คือผมมีอยู่ในเครื่องแล้วนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็กดโหลดต่อไปครับ ครบ100เลยครับ ก็พอครบ100เสร็จปุ๊บก็มันจะไม่เด้งขึ้นตรงหน้าจอนะครับ ตรงหน้าจอเราจะไม่มีนะ เห็นไหม มันจะไม่มีนะครับ ก็ให้เรากดที่ซ้ายล่างนะครับ ตรง Windows นะครับ Start นะ มันจะขึ้นมาเป็นนี่ครับ Adobe นะครับ Photoshop 2019 นะครับ เข้าไปนะครับ ก็มันจะเด้งขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะครับ เด้งขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหม ก็ถ้าใครที่อยากจะเปิดโมเดล 3D นะครับ ผมมีตัว เอ้ย ผมมีขายอยู่นะ เข้ามาซื้อได้นะครับ ตัวนี้โมเดล 3D แล้วก็จะมีพวกไฟล์พวกอะไรให้นะครับ นี่นะ แบบของฟรีนะครับ เข้ามาโหลดได้นะครับ จะมีโลโก้ มีอะไรให้ลองใช้สำหรับคนที่แบบมือใหม่เลยครับ มือใหม่หัดทำเลยก็มาโหลดใช้ได้นะครับ อย่างเช่นผมจะใช้เป็น สูตรแล้วกันตัวนี้ เอ้ย ไม่ดิ ใช้เป็น โลโก้แล้วกันตัวนี้นะ Free for you logo นะครับ ก็โหลดลิงก์ไป1ที แล้วก็ คลิกขวาโหลดเลย ก็หลังจากที่เราเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นตรงนี้นะครับ Windows Win for นะครับ by Dreamin Shop นะ ก็กด2ทีนะครับ กดเปิดเลย ก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม คือผม set up ไว้แล้วครับ ว่าให้คุณแบบกดเปลี่ยนอะไรขึ้นก็กดได้เลยนะครับ กดได้เลย นี่ เปลี่ยนเช่นแบบเป็น Dreamin ก็นี่ครับ เห็นไหม คือกดได้หมดทุกอย่างนะครับทำได้หมดทุกอย่าง ไม่มีไวรัสครับผม ตัวนี้ก็ใช้ได้ ชิวๆแล้ว ผมก็ใช้เหมือนกันตัวนี้ ก็นี่เลยนะครับ ก็ ใครที่อยากได้ของฟรีก็มีในช่องเยอะนะครับ ก็มีของฟอนต์ด้วยนะ ใครที่อยากจะลองใช้ฟอนต์ดูนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ขอบคุณครับ